ทำ 5 อย่างนี้ป้องกันการเสียชีวิตจากหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
Two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำ 5 อย่างนี้ป้องกันการเสียชีวิตจากหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตที่พบบ่อยที่สุดในคนไทย สาเหตุเกิดจากการแตกของคราบผนังหลอดเลือดหัวใจ กระตุ้นให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สามารถทำให้เกิดการลัดวงจรไฟฟ้าของหัวใจอย่างรุนแรงทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ วันนี้ผมจะมาให้ 5 เทคนิคป้องกันโรคนี้กันครับ เทคนิคที่ 1 ครับ อย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีครับ โดยเฉพาะท่านที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปบอกเลยครับ พลาดกันมาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของไขมันสูง เจ้าไขมันตัวร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LDL ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับ พวกนี้เนี่ยชอบแอบสูงโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วพอมันสูงมากๆนะครับ จะเกิดหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่แบบน่ากลัวมากๆครับวันนี้เดี๋ยวผมจะแถม trick นะครับในการลด LDL กับลดเจ้าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยให้ด้วยครับ มี 3 เทคนิคด้วยกันนะครับ อันดับแรกครับนั่นคือลดไขมันเลวหรือไขมันไม่ดีนั่นเองครับ ไขมันไม่ดีคืออะไร ก็คือไขมันที่ผ่านกระบวนการต่างๆ หรือไขมันที่ผ่านความร้อนสูง เช่น การทอดในน้ำมันร้อนๆ แบบนี้ LDL พุ่งกระฉูด ไตรกลีเซอไรด์ก็พุ่งกระฉูดเช่นกันนะครับ อันดับที่2ครับคือการลดแป้งและน้ำตาล เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานแป้งและน้ำตาลเยอะเกินไปครับ จะเกิดภาวะดื้ออินซูลินนะครับ ทั้ง LDL นะครับก็จะเป็นตัวที่แบบเฮ้ยดูไม่ค่อยดี มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะครับ ทั้งไตรกลีเซอไรด์ก็จะพุ่งสูงขึ้นมาก แล้ว HDL ไขมันดีก็จะลดลงด้วยนะครับอันดับที่3ครับคือการทานเป็นมื้อ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่วันหนึ่งท่านทานเกิน 3 มื้อจะเกิดการดื้ออินซูลินขึ้นมา และเมื่อดื้ออินซูลินปุ๊บเนี่ยบอกเลยครับไม่ว่าจะเป็น LDL ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์ร่างกายของท่านจะสะสมไขมันเพิ่มขึ้น เสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ มากมาย ลองเอา3 trick ง่ายๆนะครับในการที่จะลด LDL และไตรกลีเซอไรด์ไปใช้กันดูนะครับ เทคนิคที่2ครับคือนอนให้ดี นอนให้ดีคืออะไรครับ นอนให้ดีต้องประกอบด้วย2อย่างครับ คือคุณภาพและปริมาณนะครับ คุณภาพนะครับคือการนอนหลับลึกให้มากกว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนปริมาณก็คือการนอนนะครับให้ได้อย่างน้อย 6 ชั่วโมง ถ้าให้ดีคือ 7-8 ชั่วโมงนั่นเอง วันนี้ผมจะมาให้ 3 ทริคเล็กๆนะครับที่จะช่วยให้การนอนของท่านเนี่ยยอดเยี่ยมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับทริคที่1ครับนั่นคือตั้งปลุกให้ลุกไปนอนครับ ปกติเราตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้าใช่ไหมฮะอันนี้เปลี่ยนใหม่ตั้ง 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ถ้าท่านจะนอน 4 ทุ่ม ตั้งไปเลยตอน3ทุ่มท่านจะมีเวลา1ชั่วโมงเพื่อเตรียมตัวให้การเข้านอนของท่านนั้นยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการที่จะแบบผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นการที่หยุดทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเหมาะสมกับการเข้านอนนะครับทริคที่2ครับนั่นก็คือ การทานอาหารนะครับผมแนะนำเลยครับว่า4ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ยเราไม่ควรทานอาหารแล้วเพราะจะทำให้ร่างกายและกระเพาะของเราทำงานหนักการเข้านอนก็เป็นไปได้ยากแล้วก็การหลับลึกเนี่ยไม่ดีเลยนะครับส่วนทริคที่3ครับอันนี้ครับสำคัญมากๆคือการหยุดหน้าจอ1ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับเพราะแสงสีฟ้าจะกระตุ้นนะครับสมองของท่านทำให้การนอนของท่านมีปัญหารวมทั้งกับเข้านอนได้ยากแบบสุดๆนั่นเองนะครับโอเคครับลองเอา3ทริคนี้ไปใช้กันดูครับ เทคนิคที่3นะครับอันนี้สำคัญมากออกกำลังกายนะครับเพื่อให้หัวใจแข็งแรงโดยเฉพาะนะครับออกกำลังกายสำหรับหัวใจนะครับที่ผมแนะนำนะครับมีอยู่3อย่างนะครับ1วิ่ง2ปั่นจักรยานนะครับ3ว่ายน้ำนะครับโดยนะครับมีความถี่นะครับอย่างน้อยนะครับประมาณ3ครั้งต่อสัปดาห์และครั้งหนึ่งประมาณ 15-30 นาทีนะครับและที่สำคัญครับท่านจะต้องไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะครับเอาอารมณ์ประมาณว่า ขณะออกกำลังกายเนี่ยท่านพูดได้แค่เป็นคำๆแบบนี้หัวใจกำลังเต้นนะครับเหนื่อยพอดีพอดีนะครับไม่หนักไปไม่เบาไปทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของท่านเนี่ยแข็งแรงแบบสุดๆนะครับถ้าอยากมีอายุยืนครับการออกกำลังกายแบบนี้ผมแนะนำแบบสุดๆนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับผม เทคนิคที่4ครับ3เครื่องดื่มอันตรายทำร้ายหัวใจครับ3เครื่องดื่มนี้บอกเลยครับ อันตรายมากๆถ้าท่านดื่มผิดนะครับเครื่องดื่มอันดับแรกครับนั่นคือแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับถ้าท่านดื่มมากไปนะครับมีผลต่อหัวใจแน่นอนนะครับ มีการวิจัยนะครับบอกว่าการดื่มนะครับไวน์หรือแอลกอฮอล์เนี่ยประมาณ1แก้วต่อวันเนี่ยสามารถที่จะช่วยบำรุงหัวใจได้นะครับซึ่งแก้วหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ100 ถึง 150 ซีซีเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าท่านดื่มมากไปแทนที่จะบำรุงหัวใจอาจจะทำร้ายหัวใจของท่าน อันดับที่2ครับคือกาแฟนะครับกาแฟเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าท่านดื่มกาแฟนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟอะไรก็ตามหลังบ่าย3 โมงเย็นท่านจะนอนหลับยากแล้วก็มีผลต่อเนื่องไปถึงการนอนแล้วก็สุขภาพของท่าน ต่อมาครับกาแฟที่อันตรายเพิ่มเติมนะครับก็คือกาแฟที่ผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครีมเทียมต่างๆหรือกาแฟ3 in 1นะฮะแบบนี้ครับหัวใจของท่านไม่ชอบเลยมาต่อกันเครื่องดื่มที่3ครับคือเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับมีทั้งคาเฟอีนที่สูงมากรวมทั้งมีสารกระตุ้นต่างๆนะถือว่าอันตรายมากๆถ้าท่านดื่มเยอะจนเกินไปนะครับโดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ดื่มเท่าไหร่ถ้าไม่มีความจำเป็นนะครับพวกนี้นะครับยังแอบมีน้ำตาลแฝงอยู่เยอะมากๆซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆนั่นเองนะครับ เทคนิคข้อที่ 5 ถ้าท่านมี1ใน4อาการนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันที อาการที่ 1 รู้สึกออกแรงได้น้อยลง อาการที่ 2 มีอาการเจ็บหน้าอกหรือเหนื่อยแน่นเวลาออกกำลังกาย ข้อที่ 3 หัวใจเต้นเร็วใจสั่นแม้หยุดออกกำลังกายแล้วหัวใจก็ยังเต้นเร็วและมีอาการใจสั่นอยู่ ข้อที่ 4 มีอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมหรือมีอาการเหมือนจะหมดสติ ถ้าท่านมี1ใน4อาการนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันที วันนี้นะครับผมจะพามาเจาะลึกนะครับที่โรงพยาบาลนวเวชนะครับโรงพยาบาลที่สะดวกสบายมากๆแล้วก็กว้างขวางใหญ่โตมากๆครับโรงพยาบาลนวเวชเนี่ยนะครับ มีนะครับศูนย์หัวใจนะครับที่เครื่องมือทันสมัยในย่านกรุงเทพตะวันออกเลยนะครับมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือเครื่อง MRI รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ล่าสุดยังไงอันนี้ครับ3เทสลาคือเข้มข้นสุดๆโดยปกติเครื่อง MRI เนี่ยจะเป็น 1.5 เทสลาครับแต่ถ้าเป็นระดับโรงเรียนแพทย์เนี่ยนะครับต้อง3เทสลาแต่ที่นี่ครับ ระดับโรงเรียนแพทย์ครับ MRI รุ่นใหม่ล่าสุด3เทสลาคมชัดคมกริบเห็นกันแบบเขาเรียกว่าชัดแจ๋วดีแบบสุดๆครับ ที่นวเวชของเรานะครับใช้ Spectral CT Scan เครื่อง CT Scan รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ใช้เวลาเพียง 10 วินาทีนะครับในการดูรายละเอียดปอดทั้งหมดนะครับเอ้ยมีก้อนไหมมีจุดไหมมีโรคที่มันแอบซ่อนอยู่ไหมแล้วชัดเจนแบบสุดๆครับบอกเลยครับว่าเครื่องรุ่นนี้นี่เขาเรียกว่าคมชัดกันแบบสุดๆเลยนะครับและขอเน้นย้ำครับเครื่องรุ่นนี้ทันสมัยที่สุดในย่านนี้ครับผมหรือถ้าท่านต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบพกพาต่อเนื่องซึ่งใช้เวลา 24-72 ชั่วโมงเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยกลัวจะยุ่งยากต้องเอาเครื่องกลับบ้านนู่นนี่โอ้โหเยอะเลยแต่ที่นวเวชครับเราใช้ S-Patch เครื่องมีน้ำหนักเบาติดที่ผิวหนังบริเวณหน้าอก2ตำแหน่งส่งข้อมูลแบบไร้สายทันสมัยสะดวกสบายชีวิตท่านง่ายขึ้นมากใส่ไปตีเทนนิสยังได้เลยนะครับ อันนี้เหมือนห้องในหนังเลยนะครับ ห้องสวนหัวใจหรือ Cath Lab ที่นี่ หรือ Cath Lab ที่นี่ใช้ biplane ใช้กล้องรังสี 2 ตัว ช่วยเห็นภาพของหัวใจขณะทำการสวนหัวใจ ตั้งฉาก 90 องศาต่อกัน มีมิติที่มากขึ้น ทั้งในการขยายหลอดเลือดหัวใจหรือซ่อมแซม เปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนต่างๆ รวมถึงการตรวจสรีระไฟฟ้าหัวใจ และการจี้ไฟฟ้าหัวใจผ่านสายสวนด้วย ถ้าท่านต้องเข้ารับการรักษาจริง ๆ เลยนะ เครื่องนี้เป็นนวัตกรรมสวนหลอดเลือดหัวใจที่ทันสมัยที่สุดในย่านนี้เลยครับ ห้องสวนหัวใจใช้สำหรับการทำการขยายหลอดเลือดหัวใจ โดยไม่ต้องผ่าตัด โดยไม่ต้องดมยาสลบ เพียงแค่ฉีดยาชาบริเวณข้อมือหรือขาหนีบเท่านั้นเอง แต่ต้องให้คุณหมอหัวใจเป็นคนพิจารณาตามข้อบ่งชี้เป็นรายๆไปนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ปีนี้ท่านได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือยังครับ ผมมีแพ็กเกจสุดพิเศษนะครับจากโรงพยาบาลนวเวชนะครับ เริ่มต้นนะครับเพียง 3,900 บาท ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าสำหรับช่อง Doctor Top Channel เท่านั้นสำหรับแฟนคลับของผมเท่านั้นนะครับ ราคานี้พิเศษแบบสุดๆนะครับ อย่าลืมนะครับของขวัญที่มีค่าที่สุดนะครับสำหรับคนที่ท่านรักก็คือสุขภาพดีของท่านนั่นเองนะครับ ท่านสามารถกดรับสิทธิพิเศษนี้ได้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ สุขภาพดีไปด้วยกันครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ